ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่ทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง
เออใช่ค่ะ
นะครับผม
แต่ว่าคุณท็อปก็ใกล้จะเป็นจริงแล้วนะคะเพราะว่าครบทีมหมดเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
โอเคพอเถอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ไปแล้วนะครับผมของคุณบอม
เหลือสองค่ะ
ได้อีกสองของคุณเต้ย
สองค่ะ
ของคุณชิน
เฮ้ยหนึ่งค่ะเออ
อ่าอ้าวไปต่อเริ่ม
ต่อกันเลย
สาวคนต่อไปครับผม
ค่ะ
เขาเป็นสาวหน้าหวานสาย cover เกาหลี
วู้
คุณ โชกี้ครับ
โชเก เฮ้ย นิ่ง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 
Just do what you gonna do what you gonna 약 올리지 말고 내게 확신을 줘. 나 쓸데없는 말은 불필요해 필요해. 장난 아닌 진심 나 선택이 필요해. 속게 하지마 나 눈물 적게 하지마. 계속 위 아래 위 위 아래 위 아래 위.
โอ้โห
หมดเวลา
โอ้โห เดี๋ยว เทรนด์นี้เข้ามาแรงใช่ไหมช่วงนี้
เฮ้ย เออคุณพร้อมเหมือนอีกตัวหนึ่งที่คุณมีในทีมเลยอ่ะ
เออ เออ
ไม่ต่างเลยอ่ะคล้ายๆ
เดี๋ยวเอาเป็นไรเป็นไร
บอกว่าเจอ
เลยอ่ะ
เป็นไร
เท่าไหร่ตัวน่ารัก
เปล่าค่ะ
อ๋ อชื่อว่าโชกี้
โอ้เสียงหวาน
ใช่ค่ะ
โชกี้นี่คือเป็นแปลว่าอะไรอะไรเกี่ยวมีที่มายังไงเกี่ยวกับชื่อเรา
อ๋อชอบกินช็อกโกแลตไงคะโชกี้โชกี
อ๋อช็อกโกแ
อาโช
้
ลตเป็นแบรนด์ยี่ห้อช็อกโกแลต
กี้นะคะ อ่าพลาดคนสุดท้ายคุณชินครับว่ามา
ผมยินดีที่ได้รู้
พี่ไม่พลาดหรอกค่ะพี่เลือกหนูอ่ะ
ไม่พลาดหรอกที่เลือกเขา
ไม่พลาดเนาะไม่พลาดเนาะก็ยินดีที่ได้รู้จักครับ
หงอยไปเลยหงอยดูหงอยไปเลยนะชิน
ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปนี่ปิดจ็อบเลยใช่ไหม
เลย
พี่คิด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 พี่ผมไหว้พี่
พี่ครับแต่ก่อนหันเมื่อกี้หน้าตาไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ
พี่ชินหนูเป็น
ยัง
เออ
ตาแบบตาแป๋วมากอะแล้วบอกชินชินเจอ
ไงคะ เออ
ผมรู้รู้ไหมเรื่องนี้สอนให้ผมรู้อยู่เรื่องหนึ่งรู้ป่ะ
แล้วที่ห้องแต่งตัวสวยมากสวยมาก
เชื่อไอ้นี่ไม่ได้เลย
เพื่อนเขาไงเพื่อนกันน่ะ
คือจริงๆสัญชาตญาณผมเนี่ย
เออ
ในใจบอกอย่าเชื่อมันอย่าเชื่อมันอย่าเชื่อมัน
เออ
แต่วันนี้เราเชื่อเราเชื่อไปแล้วเราเชื่อไปแล้วเราก็ต้องทำทำให้ดีที่สุด
พี่ชินคะพี่ชินไม่อยากให้หนูเป็นคนปิดจ็อบพี่เหรอคะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ พอพอพูดจับแล้วมันเสียว
ไม่
จ็อบ
ชิน
จ็อบ
ไม่คืออะไรรู้ไหมคือคือ คืออย่างนี้ ฝั่งเนี้ยเขายังเหลืออีกฝั่งละสอง
เออ
เพราะฉะนั้นเขายังมีพื้นที่ที่จะไปเติมเต็มได้นึกออกไหมของเรามันมันมันเหลือที่เล็ก ๆ นิดเดียวอ่ะ
ก็ไปเติมเต็มได้เหมือนกันเติมปุ๊บเต็มปั๊บ
คือ
ชิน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 ดูกระอักกระอ่วมมากเลยเนี่ย
ใช่ไหม เอ
กระอักกระอ่วมเลยอะ
กระอักกระอ่วม
แต่เดี๋ยวก่อน
ล้นเลยล้นออกมาเลย
ไอ้นี่ก็นิ่งใช่ไหม
เต้ยอะเต้ยอะมาคนแรก แล้วทำเป็น act ว่าเอ้ยสายตาสั้นเอาแว่นมาใส่
แบบดู ดูดูดูกันนิ่งอันนี้ก็นิ่งอยู่นานเหมือนกันเอาไงก่อนดี
ไปต่อที่พี่เต้ย
กันอะ
ไปต่อที่พี่เต้ย
คือที่นิ่งมันต้องควรนิ่งอยู่แล้วครับ
คุณเต้ย
นิ่งคิดเลย
ช็อตแรกที่หันมาเหมือนมองไม่ชัด คือรู้สึกว่ายังไง
คือผมที่ผมไม่ใส่แว่นเพราะสายตาสั้นอยู่แล้ว
อ่า
อะอะไรวะผมไม่ใส่
ที่ผม
ไม่ที่สายเกาหลีด้วยกัน
คือต้องใส่แว่นเพื่อให้เห็นชัดเจ
ต้องใส่แว่นเพื่อให้เห็นให้ชัดขึ้น
แล้วพอใส่แว่นขึ้นมาแล้วมันชัดเจนไหมล่ะ
เฮ้ยนี่ไอ้โชคปะวะ
โชคไหนวะ
เฮ้ยทำไมพี่ชื่อรู้รู้ชื่อหนูได้
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยว
ชื่อ
ชื่อโชคนี่นะ พี่เป็นเนื้อคู่แล้วพี่เต้ยพี่เป็นเนื้อคู่
โชค
เคยนี่มันเป็นสาย
แกะตัวอักษร
เดี๋ยวอันนี้เป็นเนื้อคู่ประตูเดียวกันด้วย
ตอนนี้อยากจะผ่าเนื้อคู่ให้เหมือนเนื้องอกมากเลยตอนนี้
ทำไมทำไมทำไมเราเวลาเราแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกว่าแบบว่า advance เพศของเราเราจะต้องเปลี่ยนชื่อเหมือนทีมพี่บอมอย่างเงี้ยจากหินเป็นฮันนี่อย่างเงี้ยของเราโชคเป็นโชกี้มันผันกันยังไงอะ
พี่คิดดูสิคะถ้าพี่ชื่อโชคเนี่ย เวลาแบบพี่เห็นเนี่ยพี่รู้สึกยังไง
โชคก็ก็ดูดีนะทำไม
ไอ้โชคไอ้โชคอะพี่
โอเคมันต้องมีชื่อให้มันหวานๆใช่ไหม
เราก็ดัดแปลงแบบใส่สระอีเข้าไป
แล้วเป็นแล้วเป็นไอ้โชคกำลังใส่โชคอยู่นะโอ้ตายตายอ้าว
โช พี่เต้ยไม่ใส่
ยังไงคุณก็ไม่รอดครับคุณบอมครับผม
แว่นเหรอคะ
โชคครับ
คะ
โชกี้
เล่นให้เกียรติกันหน่อย
โชกี้เหรอ
พี่เรียกโชคไหมพี่เรียกโชคครับ
เออถ้าโชคก็ครับอะแต่ถ้าโชกี้ก็
เป็นอะไรกับแม่
โชกี้ก็ค่ะ
นี่ฮันนี่เมื่อกี้ไหมครับ ทองมาเหมือนกันใส่แว่นมาเหมือนกันอีก
มาเหมือนเลยอะ
เป็นเป็นเป็น
เป็นสาย
เป็นรุ่นเป็นสาวสถาบันเดียวกันเนาะ
เป็นเทรนค่ะ
แล้ว เนี่ย เลกกิ้งเนี่ยก็เหมือนกันด้วยนะ
แล้วขอโทษบ้านจากมาคู่เลยเนี่ย
อันนี้ลูกเทพตัวใหม่
เฮ้ยนี่ผมบอกเหมาะกับทีมนะ
ใช่จะได้เอาไปเป็นเพื่อนอีกตัวไง เดี๋ยวมันเหงา
คนคน
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
ไม่จะได้เอาไปเพื่อนอีกคนนึงจะเดี๋ยวเหงาอะครับ
พี่บอมอยากได้หนู
เดี๋ยวได้เต็มแล้วอย่ามาโยน
ไหมคะ
พี่บอม
ครับ
โชกี้ถามอะไรนะคะ
อยากได้หนูไหมคะ
พี่เป็นคนมีโชคอยู่แล้ว
นี่ไง
พี่อยากให้เพื่อนพี่โชคดีบ้าง
พี่บอมคะหนูเป็นได้ทั้งโชคดีและโชคร้ายค่ะ
และตอนนี้หนูจะเลือกเป็นโชคของ
ใคร ทีมไหนดี จัดไป อย่าบอกนะ
พี่เต้ยค่ะ
ทีมเต้ย
ทีมเต้ยครับผม
ยินดีด้วยครับพี่เต้ย
นายโชคดีเลย
เต้ยพี่เต้ยคุณโชคดีแล้ว
โอเคจะไปซื้อหวย
เราใส่แว่นเหมือนกันด้วยนะคะ
บางทีเราอาจจะเกิดมาคู่กัน
พี่เต้ยเป็นคนน่ารักนะ
เฮ้ยผมอยากถ่ายรูปนี้เป็นพรีเวดดิ้งเลยอ่ะ
น้องโชคน้องน้องน้องโชกี้ครับ
ว่าไงคะ
พี่กลัวจังเลย
กลัวอะไรอ่ะ
พี่กลัวอะไรเหรอคะ
พี่กลัวน้องโชกี้เนี่ยแหละครับ
พี่หนูนี่มีสามสีบนเรือนร่างนี่เป็นเออเรียกว่า
เออคุยกันกระหนุ่งกระหนิงดีเนาะ
อย่างนี้
กลับมาได้แล้ว
เต้ยครับกลับมาครับ
เดี๋ยว คุณเต้ยสอง
นี่แหละรู้หน้าไม่รู้ใจแต่ถ้ารู้ชื่อคุณจะโชคดี
โชกี้โชกี้
อ่า เริ่มครับ
คือเมื่อกี้ใจมันตรงไปตรงตะตุ่ม
มาแล้วแบบแต่งตัวเหมือนกัน
สาวคนต่อไปครับคนนี้เขาเป็นสาวทรงเสน่ห์เจ้าเล่ห์นิด
ๆโอ้โหเหมาะ
น้อง
เหมาะกับคนที่นี่มาก
<laughs> น้องโบครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ หนูเป็นผู้หญิงตัวเล็ก หน้าหวาน ตาโต งานอดิเรก เป็นนางแบบค่ะ หนูเป็นคนค่อนข้างมีนิสัยเจ้าเล่ห์เหมือนปีศาจนิดๆ มีลูกเล่น ลูกล่อ แล้วก็ลูกชน เพราะปีศาจอย่างหนูอ่ะน่าค้นหากว่านางฟ้าอีกนะคะ มีทั้งความเล้าใจ มีทั้งความตื่นเต้น ถ้าพี่อยากได้อะไรอ่ะปีศาจอย่างหนูอ่ะก็เสกให้ได้เหมือนกันนะคะ แถมยังอัปเดตเวอร์ชันได้มันกว่าเยอะ รู้อย่างนี้แล้วพี่ๆยังไม่สนใจมาลองคบกับปีศาจอย่างหนูเหรอคะ และหนูมาที่เนี่ยหนูมาด้วยใจนะคะพี่ หนูไม่ได้มาเล่น
ห้าวินาทีครับคุณชินมาไหม
ๆ ไม่หันมาแน่เหรอคะ แน่ใจนะคะ
ไม่มาไม่มา ไม่มา ตามตบป้ายอีกไหมตบสิตบ
เสียดาย
น้องโบนะครับบอกบอกเป็นปีศาจที่น่าค้นหากว่านางฟ้าซะอีก
เต้ย
เจ้าเล่ห์ก็เงียบๆ
เจ้าเล่ห์เงียบๆ
คือสะดุดใจตั้งแต่ตอนที่น้องบอกว่าอะไรนะ มีปีศาจหรือว่ามีอสุรกายในตัวอะไรทำนองนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ย พันเดียวกัน
นี่
อ้าวคุณบอม
เนี่ยนะฮะผมก็เป็นคนสนุกสนุกอย่างเงี้ยแหละครับผมถ้าอยากมีอะไรที่สนุกสนุกก็ ป้ากันแหม
ฮะ
ป้ากันแหม
ป้ากันแหม
อืมภาษาเหนือไง
เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย
พี่ปลูกดอกไม้ไหมคะ
บ้านปลูกดอกไม้ไหม
ผมที่ที่บ้านไม่มีดอกไม้เลยครับผมขาดอยู่
อ๋อจะขอหอมซะหน่อยอะค่ะ
เฮ้ย
ปีศาจออกมาแป๊บนึงได้ไหมปีศาจออกมาแป๊บนึง
คืนนี้อสุรกายจะสิงใครล่ะ
ถ้าอยากเลือกใครเดินไปเอามือให้เขาจุมพิษที่มือคุณเบาๆแล้วกันเออพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมอยากทำแทนให้พี่ทำแทนไหม เชิญค่ะ
ไป
ค่อยๆเดินนะคะ
แหมเสียดายอยากเอาไว้เองจริงเลยเต็มแล้ว วันนี้ผมเต็มแล้วพี่อยากเอาเองมากเลยเออ
เดี๋ยวพี่เอาให้
เออ
เอามือ
จุมพิษจุมพิษที่มือ
หอมเลยหอมเลย
เป็นเป็นเราอะโอกาสมาแล้วไม่ปล่อยผ่าน
ช็อตนี้มันวัดใจมากเลย
เอา
เป็นจ็อบ
โอเค
เป็นจ็อบคุณเต้ยเรียบร้อย เอาละเริ่มครับ ตามคุณต่อไปครับเธอเป็นสาวหมวยลูกคอดี
โอ้
คุณไมค์ครับ
สวัสดีค่ะนะคะเป็นสาวหน้าหมวยสวย sexy แต่ขาเรียวนะคะค่ะปัจจุบันนะคะก็เป็นนางแบบแล้วก็พิธีกรค่ะมายเป็นคนสบายๆชิลๆค่ะแต่ถ้ามีแฟนนะคะจะไม่เคยปล่อยให้แบบว่าแฟนเนี่ยนะคะแบบว่าต้องเหงาเลยค่ะถ้าพี่อยากรู้นะคะว่ากิจกรรมนะคะถ้าพี่เป็นแฟนกับมายนะคะกิจกรรมของมายเป็นอะไรนะคะหันมาเลือกมายสิคะแล้วมายจะไปกระซิบข้างๆหูพวกพี่ค่ะ เป็นดวง
มาแล้วคุณบอม
หรือฟ้าลิขิต
ชินจริงๆเชื่อดิอยากหันมากเลย
มาเจอกับเธอ
ขาเรียวขาเรียว
เธอเรามาเป็นแฟนกันไหม นะเรามาคบกันไหม
มา
มาไหมเธอ คนใจเหงาหรือคอยจะตามพำเพอฉันเองเป็นอยู่เสมอถ้าเธอเชื่อเรื่องชะตา เรามาเป็นแฟนกันไหม
เออ
โอ้โห
ลูกคอดีมากเลยอ่ะ
แล้วเป็นคนที่ผิวแทนสวยมาก
แทนแทนเลยคะ
แทนแทนเนี่ยผิว
ผิวออกเข้มๆนิดนึง
ครับผม
จริงๆเนี่ยบอกต้องบอกเลยว่าแบบว่าฝึกร้องเพลงเนี่ยมาเฉพาะแบบพวกพี่เลยนะ
เป็นเพลงของใครคะเมื่อกี้นี้
เป็นเพลงของพี่เพชรค่ะ
พี่เพชร
พี่เพชรดวงจันทร์
พี่เพชรดวงจันทร์
ใช่ค่ะเห็นพอเห็นพี่บอมหันมาด้วยโอ้โหใจละลาย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันมาแบบแบบนี้มาสองคนแล้วนะหันมาหยอดทางนี้แล้วเลี้ยวไปอีกทางอ่ะบอมมาเลยเร็ว
อุ้ยบอมขาสวยมากเลยพี่
ไม่พี่หันมาเพราะขาสวยนี่แหละ
เปล่าพี่ผมยุพี่ไม่ให้เหรอ
เห็นที่ไหนล่ะ
เฮ้ยนี่ยุข้างหลังตลอดเลยดีมากนู่นนี่นั่นนั่น
ก็ดีไหมล่ะ
แต่ดีดีไงไม่หันมาเพราะว่าขาสวยแล้วพอหันมาโอ้ยผิวสวยมาก
อืม
ผิวนี่ผิวเป็นน้ำผึ้งเลยนะอย่างเงี้ยดีกว่าฮันนี่เมื่อกี้เยอะ
อ่ะคุณชิน
ลูกคอสุดยอดอ่ะ
อืม
ฟังแล้วเคิม
เออ
อยากไปฟังที่บ้านจังเลย
เอาแย่เหรอ
เปียโนเปียโนเมื่อกี้ก็เหมือนกัน
บ้านลากกลับบ้านตลอดเลย
เปียโนก็จะยกไปเล่นที่บ้าน
เอาเถอะเขาตบเขาตบเขาตบป้ายไฟมาหลายรอบแล้ว
อยู่ที่คุณจะเลือกแล้วค่ะอยากจะไปร้องให้ที่บ้านชินหรือว่าอยากจะไปหาพี่บอม
ใจก็อยากจะให้แบบว่าพี่ชินแบบสอนเต้นนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเลือกอย่าพึ่งเลือกลุ้นก่อนลุ้นก่อน
พูดแบบนี้เหมือนไม่ได้แล้วอ่ะ พูดมาแบบนี้เหมือน
อ่ะเลือกใครดี
อย่าเขวต้องตามใจตามจิตที่เราตั้งใจใครครับผม
ขอเลือกพี่บอมค่ะ
พี่บอม
สมหวัง ไป
เพิ่มมาแล้ว
เอาที่มาให้ดู
เอามาให้ดูเอามาให้ดูด้วย
ผมฉันกรอบแบบอัตโนมัติจริงๆ
ปล่อยดิมือเมื่อกี้ปล่อย
เอาละครับตอนนี้ก็มีโอกาสนะบอมหนึ่งคนชินอีกหนึ่งคน
ค่ะ
โอ้ช่วงหน้าผมว่าหนุกแน่พักกันสักครู่ดีกว่าครับ